การผจญภัยในไพรทมิฬ เอกกับจ่าทองสองสหายผู้หลงใหลการผจญภัยในป่าลึก ได้เตรียมตัวพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญ พวกเขาจะมุ่งหน้าสู่ไพรทมิฬ ผืนป่าแก่งกระจานอันลึกลับติด ชายแดนไทยพม่า โพพรานนำทางชาวกะเหรี่ยงผู้เชี่ยวชาญ และลูกหาบอีก4คนยืนรออยู่เบื้องหน้า การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เสียงจิ้งหรีดเรไรรอบทิศทาง กลิ่นดินชื้น และพืชพันธุ์นานาชนิดโชย มาตามลม ทีมสำรวจก้าวลึกเข้าไปในป่าดงดิบที่เขียวขจี ต้นไม้สูงเสียดฟ้า ปกคลุมจนแสงแดดส่องลงมาได้เพียงรำไร โพเดินนำหน้าอย่างมั่นใจ คอยชี้ทาง และบอกเล่าเรื่องราวของป่าให้ทุกคนฟัง ขณะเดินลึกเข้าไปโพก็ชี้ไปยังกลุ่มต้นไม้ใหญ่ที่มีรูปทรงแปลกตา ใบไม้ของพวกมันดูเหมือนจะสั่นไหวเอง แม้ไม่มีลมพัด โพกระซิบว่า ชาวบ้านเชื่อว่า นี่คือต้นไม้กระซิบ พวกมันเล่าเรื่องราวเก่าแก่ของป่า ให้ผู้ที่ตั้งใจฟัง เอกและจ่าทองหยุดนิ่ง พยายามจับใจความเสียงแผ่วเบาที่คล้ายเสียงกระซิบจากพงไพร การเดินทางดำเนินต่อไปพวกเขามาถึงหน้าผาหินสูงชันที่ควรจะมีน้ำตกไหลลงมา แต่กลับมีเพียงละอองน้ำจางๆลอยอยู่ในอากาศ โพเล่าว่านี่คือน้ำตกมายา มันจะปรากฏให้เห็นแค่บางเวลาเท่านั้น ว่ากันว่าผู้ที่ได้เห็นน้ำตกเต็มตาจะได้รับพรจากป่า ทุกคนมองไปรอบๆด้วยความหวังว่าจะได้เห็นความงามที่ซ่อนอยู่ ไม่นานนักพวกเขาก็พบทางเข้าถ้ำเล็กๆที่ซ่อนอยู่หลังเถาวัลย์ เมื่อก้าวเข้าไปข้างในแสงสว่างประหลาด ก็ส่องประกายระยิบระยับจากก้อนหินนับร้อยก้อนที่ฝังอยู่ในผนังถ้ำ โพบอกว่า ชาวบ้านเชื่อว่านี่คือ หินเรืองแสง ที่เกิดจากหยดน้ำตาของเทพารักษ์ผู้พิทักษ์ป่า ถ้ำทั้งถ้ำสว่างไสวด้วยแสงสีฟ้าอ่อนๆน่าอัศจรรย์ ขณะเดินออกมาจากถ้ำ พวกเขาก็พบสัญลักษณ์ประหลาดที่แกะสลักอยู่บนต้นไม้ใหญ่ มันเป็นรูปสัตว์ผสมผสานที่มีดวงตาเปล่งประกาย โพอธิบายว่า นี่คือ รอยสลักผู้พิทักษ์ไพร เป็นเครื่องหมายที่ผู้พิทักษ์ป่าทิ้งไว้ เพื่อเตือนผู้บุกรุก และนำทางผู้บริสุทธิ์ ทุกคนรู้สึกถึงพลังลึกลับที่แผ่ออกมาจากรอยสลักนั้น การเดินทางยังคงเต็มไปด้วยความลี้ลับ ไม่นานนัก พวกเขาก็มาถึงบริเวณที่ต้นไม้ขึ้น หนาแน่น ผิดปกติ โพชี้ให้เห็นก้อนหินขนาดใหญ่ที่ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบคล้ายกำแพงเก่าแก่ นี่อาจเป็นส่วนหนึ่งของเมืองโบราณที่สาบสูญที่เล่าขานกันมานาน โพกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง เมื่อเดินสำรวจลึกเข้าไปอีก พวกเขาก็พบซากปรักหักพังของวิหารเก่าแก่ที่ถูกปกคลุมด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด มีรูปปั้นหินที่ผุพังไปตามกาลเวลาตั้งตระหง่านอยู่ โพเล่าว่า ตำนานกล่าวว่าวิหารแห่งนี้เป็นที่เก็บคัมภีร์โบราณที่เล่าเรื่องราวของป่าทั้งหมด แม้จะผุพังแต่ความยิ่งใหญ่ในอดีตก็ยังคงฉายชัด การเดินทางสำรวจไพรทมิฬของเอกและจ่าทองใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว พวกเขาได้เห็นความงามและความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอย่างแท้จริง ได้เรียนรู้จากโพถึงวิถีชีวิตของป่า และได้เผชิญหน้ากับตำนานลี้ลับมากมาย ประสบการณ์ครั้งนี้จะอยู่ในความทรงจำของพวกเขาตลอดไป โพและลูกหาบนำทางพวกเขาออกมาจากป่าอย่างปลอดภัย ทุกคนต่างเหน็ดเหนื่อย แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความประทับใจ การผจญภัยในไพรทมิฬได้มอบบทเรียนอันล้ำค่า และเรื่องราวที่น่าจดจำมากมายให้แก่พวกเขา และแน่นอนว่านี่จะไม่ใช่การเดินทางครั้งสุดท้ายของนักผจญภัยกลุ่มนี้